โอเคครับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องมิวยอนนะครับเดี๋ยวนี้เราก็มาอยู่กับการรายการเช่นเคยนะครับ ก็คือการสุ่มนะครับกับร้าน ดี ซี Shop นั่นเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากร้าน ดี ซี Shop นะครับที่สนับสนุนช่องมิวยอนนะครับ ถ้าไม่มีร้านก็คงแบบไม่มีพี่นะครับ โอเคครับผู้ชมก็ วันนี้นะครับเราก็จะมาสุ่มนะครับทั้งที่เติมไปทั้งหมดครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เครดิตนะอ่าผู้ชมแล้วก็ถ้าใครอยากได้นะครับนี่เราไปที่เติมเงินนะครับ ก็เติมเครดิตได้เลยนะครับนี่นะครับนี่หนึ่งถึงเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับสามบาทนะครับก็มันก็จะมีบอกนะครับ แล้วก็ใครอยากสายฟรีถ้าแบบกดสุ่มแล้วได้รหัสเลยก็คือใส่โค้ดตามพี่เลยนะนี่ อันนี้คือโค้ดนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็จะขึ้นบนหน้าจอให้นะตรงนี้นะครับอ่าโอเค ก็ถ้าใครอยากได้เราก็กดใส่ใช้โค้ดไปเลยนะครับ แต่พี่จะไม่ใส่พี่จะไม่ใช้นะพี่จะให้น้องๆใช้นะไป มันมีจำกัดนะคุณผู้ชมสำหรับโค้ดโค้ดนี้นะครับมันให้มันให้แต่ละทุกคนนะครับ แล้วก็เราไปที่ All Star กันเลย เราไม่พูดทำพร่ำทำเพลงนะครับ วันนี้เราจะมาซื้อในร้านวันนี้เรามีงบให้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวนี้เราจะซื้อแค่รหัสหนึ่งนะครับก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้ไก่เทพเงาหญิงนะครับ ได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แล้วก็เลเวลร้อยเลเวลสี่สิบ บวก การันตี เจ็ด ดาว หนึ่งถึงห้า ตัว การันตีเทพเงาหญิงนะครับ เราจะซื้ออันนี้แหละนะ อ่าเราทำการซื้อเลยนะครับ คือได้รหัสแน่ๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหมือนเราซื้อรหัสเลย แต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้เวลเท่าไหร่ หรือว่าเราจะได้เจ็ดดาวกี่ตัวนะครับ แต่ตัวเจ็ดดาวนะครับ มี หนึ่งถึงห้า ตัวแน่นอนนะครับ การันตีเจ็ดดาวแน่นอนนะครับ โอเคผู้ชมเรากดซื้อไปเลยนะครับ ปั๊บ ซื้อละ มันจะหักนะครับ นี่ครับ เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวนะครับ ว่าตัวละครนี้นะครับ ว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือที่ที่พี่ซื้อไปก็จะประมาณนี้นะ เออ ประมาณนี้เลย โอเคครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ว่ารหัสนั้นเป็นยังไงบ้างนะไปเลยตัดไปเท่านั้นเลยนะครับ
โอเคครับคุณดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็ก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับ ผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ห้าสิบบาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับห้าสิบบาท แล้วก็ใจใจเกเรเต็มตัวนะครับแปดสิบบาท แล้วก็ไอเต้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็สามร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับพันห้านะครับ ก็แค่เราแค่สมัครห้าสิบบาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับกาใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
คุณผู้ชมเราก็เข้ามาอยู่กันในรหัสที่พี่สุ่มได้นะครับ ก็คือราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวละครอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ก็ตัวละครแรกก็จะเป็นนะครับนี่เลยนะครับใน part หนึ่งร้อยนะ Star Pass ก็ถึงหนึ่งร้อยแล้ว แล้วก็เป็นปู่ยามะนะครับ แล้วก็เป็น ทางด้านของกัสนะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทั้งหมด เก้า ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวพวกนี้ด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับนี่เล็กๆน้อยๆเลยนะครับ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แล้วก็ส่วนสัตว์ขี่นะครับ ก็จะประมาณนี้อ่า emote item นี่ครับสัตว์ขี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ story กันด้วยนะครับว่าถึงไหนแล้ว อันนี้อ่ะเราไปดู story นะครับว่าถึงไหนแล้วนะครับ ก็ตัวละครก็จะประมาณนี้นะ ก็มีเพชรอยู่ทั้งหมด หกหมื่นหกพัน นะครับเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็มีเงินอยู่ ห้าหมื่น นะเดี๋ยวเราไปดู story กัน story นะครับ ด่านสุดท้ายไหม อ่า ได้แค่แค่ถึงด่านยี่สิบสามนะครับ ไม่ใช่ด่านสุดท้ายนะเออแค่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งบห้าร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ รหัสก็สะอาดไหมสะอาดนะครับ สะอาดก็ถ้าไม่สะอาดก็จะมีรับประกันนะครับ เพราะว่า ร้านอ่าพี่ ดี ซี Shop ก็คือบริการเต็มที่นะครับ คุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะเออแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรีเราเราจะไปวางตัวกันนะครับ ทั้งหมดทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยถ้าสมมติว่าเราเอารหัสนี้ไปเล่นนะครับ แต่รหัสนี้พี่ไม่ได้แจกนะครับ ก็คือพี่ก็อาจจะเอามาเล่นด้วยนะ เอ่อ training อ่ะเราไปดูนะครับครับผู้ชมถ้าสมมุติว่าเรามีรหัสนี้เราก็สามารถนี่เอาไปเล่นได้เลยเห็นไหมพอเราซื้อมาเราก็สามารถกดวางตัว ละครอะไรได้ปกติก็ถ้าใครอยากได้รหัสประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ น้องๆก็สามารถมาสุ่มกันได้เลยนะครับลิงก์ก็เดี๋ยวพี่จะวางไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ นี่ก็ทั้งหมดนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับราคาห้าร้อยกว่าบาทก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ตีไปประมาณห้าร้อยนะงบห้าร้อยนะครับได้หลายบาทนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้หรือว่าจะเป็นตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็คือน้องๆสามารถได้หมดเลยนะ ถ้าน้องๆสุ่มนะครับ ก็คือรหัสอันนี้ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าน้องๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ ที่ใต้คลิปดิชั่นนี้เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ สุ่มนะครับ ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ที่อ่าหรือว่าอยากได้อยากให้พี่แจกอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็ส่วนใครที่อยากซื้อกันนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับจะลิงก์นะครับ ก็มันสามารถโกงกันได้เนาะก็ดูให้ดีๆนะ ให้มีคำว่า ดี ซี Shop แล้วก็ตามด้วยคำว่ามิวยอนนะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย